ให้ตายเถอะ ดาวโจนส์วันนี้ลบอีกแล้วครับ 600 จุด มันลบหนักมาหลายวันแล้วครับ เมื่อวานลบไป 900 จุด วันซืน ลบไป 1,000 จุด โอ้ มันส่งผลกระทบมาที่หุ้นไทยอะครับ 3 วันลบไป 100 จุด มาดูที่กราฟนะครับ ต้องบอกว่าเราได้อยู่ในยุคของประวัติศาสตร์หุ้นสหรัฐนะครับ เพราะว่า หุ้นสหรัฐเพิ่งผ่านการทำ New Record High มาไม่กี่วันนี้เองนะครับ แต่แล้วก็ทำการปรับฐานลงมาอย่างรุนแรงเลยครับ มาดูราคาสูงสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมไปที่ กราฟมันนะครับ นี่ แท่งนี้นะครับ ราคาไฮสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 29,568.57 จุด อันนี้คือราคาประวัติศาสตร์เลยนะครับ ทีนี้ก็ ไปไม่ถึงไหน โอ้โห ปรับตัวลงแบบ โคตรเร็วอ่ะ ดูความชันสิครับ มัน โคตรดิ่งอ่ะ ตอนเนี้ย ดิ่งเนี่ยไม่พอ เป็นแกลบเนี่ย เป็นช่องว่างของราคาเนี่ย ซึ่งมันหมายความว่า มีการเทขายจนราคามันกระโดดลงอ่ะ 2 ครั้งเลย วันนี้ลบไปอีก 600 ยังไม่ปิดตลาดนะครับ ตลาดเพิ่ง จะเปิดเลยครับ โอ้โห เปิดมาก็เล่นกันแบบโหดๆเลยครับ ใครที่เทรดหุ้นสหรัฐหุ้นอเมริกาหรือว่า ดัชนีดาวโจนส์อยู่ก็ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ บริหารเงินทุนให้ดี มันลงแบบ เร็วแล้วก็รุนแรงมากอะ ตัดภาพมาที่ทองครับ ราคาทองคำปัจจุบันอยู่ที่ 1,657 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่ง ทองคำได้ทำสถิติราคาสูงสุดอยู่ที่ แท่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกราฟรายเดือนนะครับ แท่งนี้ ทองคำได้ทำ High Record อยู่ที่ 21.80 ดอลลาร์สหรัฐต่อออน จากราคาปัจจุบันมันก็เหลืออีกไม่ถึง 200 กว่าดอลลาร์ มันก็จะไป test ที่ high เดิม โอ้โห ต้องบอกว่าทองคำมันผูกกับดอลลาร์สหรัฐ ทีเนี้ยเมื่อไหร่ที่ดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนค่า ราคาทองคำมันก็จะพุ่งขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า ราคาทองคำมันก็จะลง มันมักจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโคโรนามันทำให้ทั่วโลกกังวลนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่หลวงแห่งมวลมนุษยชาติเลยนะครับ เลยทำให้ราคาทองคำ ถูกไล่ขึ้นมา ไวมากครับ